สภาพคนเพิ่งตื่นนอนก็สิ โอ๊ย ข้อยสิเว้าไทยรึเว้าลาวดี <laughs> อะ สภาพคนตื่นนอนใหม่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็สิเป็นอุยุอะยะจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่งตบยุง ยามมื้อเช้าปานใดก็ยังมียุงอยู่ค่ะ ก็เลยบ่เป็นอันสงบ สิถ่ายคลิปสิหยังก็ได้ ยุงมันกวนน่ะ ตอนนี้กำลังจะ อ่า ดื่มกาแฟนะคะทุกคน ขมแป๊ตายค่ะ กาแฟดำยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า กินไปนำ ถ่ายคลิปไปนำ คุยแชตไปนำ ฟังเพลงไปนำ ได้หลายอย่างอยู่ค่ะ มื้อเช้านี้ก็ภารกิจนิดหน่อยผ่านพ้นไป ตอนนี้ก็นั่งชิลๆก่อนจักสองสามนาทีแล้วสิไปล้างถ้วย ขมบักคักค่ะพี่น้อง ไม่ชอบหวานค่ะ เป็นคน เอ่อ ไม่ทานหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับข้าว เครื่องดื่ม อ่า กาแฟ เป็นคนไม่ค่อยหวานค่ะ แค่มันๆ <laughs> ชอบมันอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ชอบหวาน อืม จั่งซี้ตั่ว อ่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ